โอเคครับสวัสดีแฟนๆพวกทุกคนนะครับก็อยู่ผมอีกครั้งนะครับโอบูครับและในวันนี้นะฮะเราก็จะมาต่อครับใน
君のパートナーってどのポケモンだっけ？
part ที่ 6 นะครับสำหรับ Mewtwo นะครับ rank match มา
今回のサポートセットを選ん。
แล้วหวังว่าครับเราจะสู้ได้ครับเพราะว่าต่อจากนี้นะครับเราจะเข้าสู่โหมดตก rank กันแล้วนะครับมาดูกันครับว่าจะเจอกับตัวอะไรครับ สำหรับคู่แรกนะฮะเราเจอกับไคลิกี้ครับ B1 ครับโอ้โห 1,224 แมตช์นะครับชนะมาทั้งหมด 711 แมตช์นะครับ 58.09% นะครับนับว่าสูงเลยทีเดียวสำหรับ rank match นะฮะ rank match นี่คือวัดกันได้แล้วครึ่งๆเลยเนี่ย ไคลิกี้ด้วยครับโอ้เป็นหนึ่งตัวที่ผมไม่อยากเจอที่สุดเลยเป็นอันดับต้นๆเลยถ้าเกิดผมเกลียดมากไคลิกี้เนี่ยตอน rank match เนี่ยเพราะมันคนมันเล่นเก่งมากครับในเมื่อเราเจอระยะไกลอย่างนี้นะฮะงั้นเราจะเลือกเกโคกาชิระครับมาเกโคกาชิระ
始まるよ。
มาเริ่มกันเลยครับรอบแรกครับ
今度の相手はどんな戦い方をするのかな。
บักเอาแล้วยิงลูกพลังจิตไป Icicle Crash ตามด้วย Hyper Beam เอาเข้าไปเต็มๆลุกขึ้นมา Icicle Crash Fire Spin ดักเอาไว้ Psycho Cut เข้าไปยิงหมัดมากันได้ Icicle Crash Icicle Crash Icicle Crash อีกทีหนึ่ง โอ้โห Psycho Cut ไม่โดนครับโดนทุบเข้ามา Thunder Punch ไม่ได้ครับโอ้โหโดนสวนกลับมาที่เคาน์เตอร์ตามด้วย Cross Chop ติด wall
サポートゲージが溜まったよ。
ติด wall จากอะไรจะจับหรอนี่ใส่ไซไปเลยครับ มาเลยแล้วก็เกโก้ชิระยิงน้ำไปFire Spin ดักต่อ Psycho Cut Icicle Crash ยิงหมัดอะไรไม่โดน Icicle Crash อีกทีนึงมาลอยได้โอ้โห Hyper Beam ไม่ได้ครับโดนหมัดอัด ตรงๆเลยยิงหมัดมากันได้อะไร Cross Chop ไลนี่สวนด้วย Wave เข้าไป ยังไง ทิ้งตัวลงมาโอ้เต็มหลังเลยครับเมื่อกี้กำลัง Psycho Cut ครับโดน Close Combat ปิดมาครับ
まだまだ、
เหลือ 16 ขอใช้โทเกคิดครับเพิ่มเลือดเพิ่ม
今度はこっちの番だよ。
speed ครับ Icicle Crash ไป ยังไงทุบอะไรสวนด้วย Wave มา
よし、
เลย
サポートを入れるよ。
เดี๋ยว เกโคกาชิระยิงน้ำไปครับ อย่าเข้ามานะ
残り時間は少ないよ。
อย่าเข้ามา Psycho Cut เข้าไปมี lag ๆหน่อยเดี๋ยว ไม่ lag ธรรมดา lag มากด้วยละ กันมากันได้อะไรฮะจะจับละตี Thunder Punch ผลักไปก่อนเหลือ13วิครับ เคาน์เตอร์เหรอฮะจับเลยนี่นะ เรียบร้อยครับ โอ้เกมแรกฮะมิวทูก็ได้ไปก่อนครับ
次もこの調子でいっちゃおう。
ตื่นเต้นมาก ถ้าเกิดแพ้นี่ยุ่งเลย โอ้ยครับมาตอนที่รอบที่2ครับมา
私のマニュ
Icicle Crash ไปก่อนเราต้องสู้ด้วยเรื่องของระยะ Psycho Cut ไปยิงหมัดมากันได้ Icicle Crash อีกทีหนึ่ง Icicle Crash มา Wave เข้าไปไม่โดนโอ้โหโดนทุบเข้าไปเต็มหัวครับอะไรThunder Punch ไม่ได้โดนเคาน์เตอร์อีกแล้วครับอุ้ยจะ Scary Face ครับไม่โดนครับไม่น่าปล่อยการเลยครับ
減っているから。
โอ้โห Scary Face จนได้ครับเป็นท่าลด speed โดน Heavy Slam ซ้ำอีกทีหนึ่ง
リードされているけど、
นี่แหละโอ้โหใส่สไตล์ไม่เข้าติด Protect โดนอีกแล้วครับ
まだ勝負これからだ。
Scary Face โดนติดอัดมุมรัวๆเลย เคาน์เตอร์มาเรียนรู้แล้วเว้ยนี่ Thunder Punch เข้าไปอย่าเข้ามาเกโคชิระยิงนะโอ้โหโดนจับครับโยนขึ้นแล้ว close combat ครับเรียบร้อยครับ ลำบากแล้วครับลำบากจริงๆ
次で勝負が決まるよ。
คือรู้สึกว่าตาตะกี้เรา
最後は好きなサポートでいこう。
บุกไม่ขึ้นเลยครับ โอเคครับมาต่อที่รอบที่2ครับมา แหลกๆนั้นเนี่ย Hyper Beam ไปเลยนี่เห็น buff up ตลอด Hyper Beam อีกทีนึงไงไม่เข้าเหรอฮะเกโคคาชิระยิงน้ำไปก่อน Psycho Cut เข้าไปยังไงฮะจับไม่ได้ครับโดนที่ตัวลงมางัดขึ้นครับแล้ว close combat ตาม step โอ้โห หัวภาพเลย เดี๋ยวยิงไปก่อนเอ้ย จะสู้ไงดีวะเนี่ย เขาค่อนข้างจะเน้นไปที่
試合はまだ始まったばかり。
หาผมพลาดโอ้โหโดนพลาดจนได้ครับโดนทุบเข้ามา
無理はしないで慎重にね。
Thunder Punch ไม่เข้าครับโอ้โหโดนเคาน์เตอร์แล้วเมื่อกี้เหมือนเดจาวูมากเลยนะเนี่ยคือเคยใช้ไปก่อนโอ้โห
デジタルを狙ってかなりリードされちゃったけど。
City Burst มาแย่ครับโทเคคิสต่ออะไรฮะจะเคาน์เตอร์แล้วฮะนี่จับเลย แล้วก็ Fire Spin ดักเอาไว้ยังไงต่อ
サポートゲージが溜まったよ。
ทุบอะไรกันได้สอยเข้าไปโอ้ชิบหายโอ้โหโดนเคาน์เตอร์ครับเรียบร้อยครับ สำหรับเกมนี้นะคาริกี้ก็ชนะครับแต่เราเนี่ยสิ เรามีโอกาสเพียงแค่2ครั้งเท่านั้นเองนะครับเนี่ย อีกแค่ครั้งเดียวครับถ้าเกิดเราแพ้เราก็จะตกไปที่ B3 ครับ นะว่า เป็นอะไรที่ค่อนข้างแย่เลยทีเดียว
負けちゃったか。
เหลืออีกรอบเดียวเท่านั้นเอง
でも次頑張ればいいよ。
ขอทำใจแป๊บหนึ่งนะ คือจริงๆแล้วเนี่ยผม
お疲れ様。
ไม่ได้เข้ามาเล่นใน part ที่ 6นาน
バトルは見ていても面白いね。
เนื่องจากว่าคือใน rank match มันเป็นโลกที่โหดร้ายมาก โหดร้ายจริงๆ เห็นหลายคนนะครับบอกว่าให้ผมเล่นจูไค ไคลิกี้เล่น rank match ผมก็ไม่มีความมั่นใจขนาดนั้นหรอกนะยังไงก็ต้องลุยต่อนะ ผมก็ไม่อยากตก B3 แล้วนะก่อนมันจะขึ้นมา B2 ได้คือฝีมือลิสดอนล้วนๆเลย ลิสดอนนี่แบบ มันตีแรงมันตีแรงแล้วมันก็มีท่าระยะไกลด้วยถ้าเทียบกับไคลิกี้แล้วเนี่ยไคลิกี้มันออกแนวแบบว่าถ้าเกิดสมมติผมเจอเซอร์ไนท์ขึ้นมาอย่างเงี้ยเจอเชนลัวเจอเทลน่า ผมว่าผมน่าจะยับอะถ้าผมเล่นไคลิกี้อะถ้าเป็นลิสตอนเนี่ยมันยังพอสู้ได้อยู่เพราะแบบว่าจะมียิงไฟ
どっちのサポートでいく？私はいつも
flamethrower อยู่นะครับ
さあ、
แต่
頑張っていこう。
ที่ผมเริ่มมิวทูว่ามันมีทุกระยะไงแต่ว่ามันมีข้อเสียอย่างเดียวครับที่ เราน่าจะรู้กันอยู่ก็คือมันแปลง Mega ได้ช้าที่สุดในเกม ถามว่าทำไมพี่ไม่รีบแปลงล่ะก็มันแปลงไม่ได้ก็มันยังไม่เต็มอ่ะ มันใช้ลำบากมากนะ
かっこよく決められたね。
สมมติถ้าเกิดผมจะใช้เซตที่ดีที่สุดคือการเพิ่มเกจของ City Bird เนี่ยไอ้ City Gate เนี่ยก็คือการใช้คิสเซียครับแต่ว่าคิสเซียมันมีข้อเสียอย่างเดียวครับคือว่ามันสามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อ1เกมเท่านั้นเอง
次のラウンドも楽しんでいこう。サポートは
แต่ว่าที่ผมเลือกเซตของเกโคคาชิระเนี่ย
自分のポケモンを信じて頑張ってみて。
กับอีวุยเนี่ยจริงๆคือผมใช้กบยิงน้ำแหละเพราะว่าเอาไว้สู้กับพวกการโจมตีระยะไกล โอเคมาเราเจอแล้วครับมาเสี่ยงดวงกันดีกว่าเขาจะตกหรือว่าจะป้องกันได้สำหรับ B2 โอ้โหเจอมิวทูครับ C1 ครับ เอาละงานเข้าแล้วครับ 1,157 แมตช์ครับแต่เขาสู้มาเยอะกว่าผมนะแต่เขาอยู่แค่ C1 ครับ ห่างกันแค่มา 30-40 แมตช์เอง มารอบนี้นะฮะเราจะตกแรงหรือเปล่าครับ ขอสีจริงหน่อยละกันเพื่อ เขาเรียกว่าเราจะอินบ้างนะมา
バトル前ってワクワクするよね。
เกโกกาชิระลุย
相手はどんな作戦を立ててくるのかな。
ขอให้ชนะเถอะอย่าแพ้ก็พอถ้าแพ้นี่ยุ่งเลยนะเนี่ย มาเริ่มกันเลยครับรอบแรกครับ
いつも通りや れば
Hyper Beam เปิดไปเลยครับน่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
大丈夫。
ตัดเลือดได้ดี Psycho Cut ไป Psycho Cut ยังไงต่อ Psycho Cut เข้าไป Wave เข้าไปไม่กันได้ Wave เข้าไปอีกทีนึงเอาโอ้โหติด barrier แล้วก็ Drain Punch เข้ามาครับ อะไรตีนี่สวนในเคาน์เตอร์ Psycho Cut เข้าไป ลุกขึ้นมานี่จับไม่ได้โอ้โหโดนไซสไตล์ครับโอ้เขา cancel โอ้โหจับต่อครับ เฮ้ยคนนี้ไม่ธรรมดาครับมี cancel ด้วยอะไร Fire Spin มากันได้ Psycho Cut มากันได้ Wave เข้าไปกันได้ฮะตีเข้ามากันได้เหมือนกันโอ้โหก็ตีทีนึงแล้วก็จับครับ
減っているから気をつけてね。
step นี้ดีจริงอัดอะไรนี่จับกลับบ้างฮะ มาผัดกันแล้วก็ Fire Spin ยังไงเอาโดนเข้าไปเต็มๆสอยเข้าไปเตะตุยทองเข้าไป มา uppercut ขึ้น Thunder Punch อีกทีหนึ่งติด wall ครับเรียบร้อยครับ โอเคครับนำไปก่อนครับ 1-0 ขออีกเกมเดียวเท่านั้นเองครับเราก็จะรักษาตำแหน่ง
今のバトルは面白かったよ。
B2 ไว้ได้ไม่อยากตก
次も期待していい？
B3 นะ โอเคครับมาต่อที่รอบที่2ครับมา
自分のポケモンを信じて 頑張ってね。
Psycho Cut ไป เกือบแล้วเกือบแล้ว Psycho Cut เข้าไป Hyper Beam ยังไงต่อ Psycho Cut โอ้โหเอ้ยเกือบแล้วเกือบโดน Drain Punch เมื่อกี้เห็นเป็นฉากเลย จะจับไม่ได้โดนโอ้โห barrier แล้วก็ Telekinesis ครับโอ้โหโยนขึ้นครับกวาดล่างครับแล้วก็
共鳴バースト来るのはまだ遠い
Fire Punch Ice Punch แล้วก็ Thunder Punch ครับ
な。よし、
โอ้ combo ที่รู้ๆกันอยู่ครับสำหรับมิวทู
仕切り直したね。
Wave เข้าไปกันนะโอ้แล้วมี Fire Spin ข้างหลังชิบหายครับโอ้โห แย่ละแย่ละเดี๋ยว
ちょっと危険だけど、
แดงเพราะว่าใส่แต่นี่จับคืน
私だったらここは攻めるね。
มาเฮ้ยเหลือ200กับ300ไม่นะ Mega Mewtwo มันแปลงไวจังวะเกโคจะลายิงน้ำไปอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา Wave มากันได้ยังไง ผมนึกว่ามันจะแดงเข้ามาถ้าไม่ตายครับผมกลัวมากเลย
以上ダメージ
ผมต้องกระโดดรอไว้ครับ
試合時間の半分を経過したよ。
แทงลงไปชิบหาย
そろそろ何か行動を起こさないとね。
เต็มเต็มครับ ลูกนี้นะเราน่าจะกระโดดนะเนี่ย ถ้าไม่ตายครับซาย disaster ครับโอ้โหเต็มเต็มครับ
あれは耐えられないか。
แต่คือข้อดีอย่างหนึ่งครับคือเขาแปลง Mega ไปแล้วแต่เราล่ะเรายังมีโอกาสครับเรามีโอกาสที่จะแปลงเมกาปิดได้อยู่มาเกโกชิระ
次で勝負が決まるよ。
สร้างขวัญกำลังใจให้เราหน่อย เพื่อนๆไม่อยากให้เราตก B2 นะเอ้ยไม่อยากให้เราตกไป B3 นะ
さあ、
มา
頑張っていこう。
เกโกเจระยิงน้ำเปิดทางไปก่อนขอเก็บเกตหน่อยโอเคได้มาหน่อยหนึ่งไฟสปินดังเอาไว้ตีเข้าไปเตะตุยทองเข้าไปอีกนิดเดียวเมกามิวทูเอ็ก
このまま押し切っちゃおう。
ใส่ของให้เข้าไป
これだけリードしていれば大丈夫。このまま押し切っちゃおう。
มาจับต่อ นี่นะเหลือ167ครับเด้งไป130เหลือ135จับต่อโดนสอยเข้ามาครับเอาละเกตเต็มแล้วเว้ยมาเมกามิวทูเอ็กมาแล้วใส่ความเข้าไป มาลุกขึ้นมาถ้าไม่ตายออกไปบ้างสายดิส a สเตอร์นี่ ปิดอย่างสวยงามครับแล้วเราก็ป้องกัน rank เราไว้ได้ครับ B2 ครับ เรียบร้อยครับ สวยงามจริงๆครับโอ้โหกว่าจะขึ้นฉากเมกามิวทูเอ็กครับโอ้โหนานมากกี่ part วะเนี่ย โอ้ยครับ GG ครับรอบนี้ฮะเราก็ <sighs> นั่นแหละ <laughs> คือไม่ตกก็ดีแล้วโอเคครับผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ละกันนะครับงั้นเราจะขอ เปลี่ยนตัวละครกันบ้างนะครับเพื่อนๆอยากให้ผมเล่นตัวไหนนะครับก็โหวตกันมาละกันเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ไว้นะครับว่าจะให้เล่นตัวละครตัวไหนนะครับก็กดไลค์คอมเมนต์นั้นนะครับโหวตกันด้วยครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับสำหรับ
いい試合だったよ。次もこんな試合ができるといいね。私のアドバイスは役に立った？
คลิปของมิวทูไต่แรงนะครับก็ไปได้แค่นี้จริงๆครับเราก็คงต้องเล่นตัวละครตัวอื่นกันบ้างนะครับเผื่อมันอาจจะดาวรุ่งเหมือนกับลิซาดอนครับใครที่ชอบมิวทูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วเราก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ